สวัสดีครับ มีเรื่องจะมาเล่า ถ้ำอชันตา ถ้ำอชันตาตั้งอยู่ในเมืองเอารังคาบาด ประเทศอินเดีย ได้ชื่อว่าเป็นวัดถ้ำในพระพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลก สร้างเมื่อพุทธศักราช 350 โดยพระภิกษุสมัยนั้นได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้ เห็นว่าเป็นที่เหมาะสมสำหรับปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เจาะภูเขา เพื่อสร้างเป็นกุฏิโบสถ์วิหาร เพื่ออาศัยอยู่อย่างสันโดษ เนื่องจากเป็นสถานที่ห่างไกลผู้คน ภายในเต็มไปด้วยงานแกะสลักหิน เป็นองค์เจดีย์ เป็นพระพุทธรูป และเป็นงานกิจกรรมผาผนังถ้ำเล่าเรื่องต่างๆในพระพุทธประวัติชาดก ในพ.ศ. 2527 ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโก วันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2362 ข้าราชการทหารของสหราชอาณาจักรจอห์น สมิธได้ค้นพบถ้ำนี้โดยบังเอิญ ถ้ำหมายเลขหนึ่งเป็นถ้ำพุทธยาน ได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลกว่า มีภาพเขียนสีที่งดงามที่สุด แม้เวลาจะผ่านมานานถึง 1,500 ปี ภาพก็ยังคงสีสันและลายเส้นที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม สวัสดีครับ